สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ในกลุ่มนะคะ ก็มาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของลูกดิ้นก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าพอดีว่ามีคุณแม่ในกลุ่มนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ ก็คือว่าคุณแม่แจ้งว่าตั้งครรภ์ตอนนี้ 19 สัปดาห์แล้ว แต่ว่าไม่รู้สึกว่าลูกดิ้นหรือลูกตอด ซึ่งตรงนี้นะคะคำถามก็คือว่า 2-3 วันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นคำถามของคุณใหม่นะ คุณใหม่เข้ามาพอดีเลย คุณใหม่ถามว่า 13 วีคแล้ว ถ้าไม่รู้สึกลูกดิ้นหรือลูกตอดเลยเนี่ย ต้องไปหาหมอไหม อันนี้ก่อนอื่นเลยหมอก็ต้องบอกก่อนว่า คือโดยปกติแล้วค่ะ ในอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง 5 เดือน การที่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ย เป็นส่วนน้อย คือส่วนใหญ่แล้วจะยังไม่ค่อยรู้สึกลูกดิ้น แต่ว่าถ้าหากสมมติว่าคุณแม่นะคะ เคยรู้สึกลูกดิ้นหรือลูกตอด แล้วเรามั่นใจจริงๆว่าอาการนั้นนะคะ เป็นอาการดิ้นของเด็ก แล้วอยู่ดีๆเด็กไม่ดิ้นเลย คือเราไม่รู้สึกเลย ถึงแม้ว่าเราจะพยายามจับสังเกตแล้วนะคะ ก็ให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะผิดปกตินะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรารอนะคะ การที่เด็กหยุดดิ้นในครรภ์เนี่ย สาเหตุมีสาเหตุเดียวก็คือเด็กเสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นคือการที่เราจะต้องสังเกตลูกดิ้นเนี่ย มันก็จะมีความสำคัญในกรณีที่เราเริ่มรู้สึกลูกดิ้นแล้วนะคะ แต่ว่าในกรณีที่คุณแม่ยังไม่เคยรู้สึกลูกดิ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้ว 4 เดือน 5 เดือน เอา 4 เดือนเนี่ย โดยมากปกติยังไม่ค่อยรู้สึกอยู่ละ 5 เดือนอาจจะมีคุณแม่บางท่านเริ่มรู้สึกลูกตอด แต่ว่าจะยังไม่ได้ดิ้นชัดเจน หลังจาก 6 เดือนขึ้นไปก็คือประมาณสัก 24 สัปดาห์ขึ้นไปอะค่ะ ถึงจะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นแบบที่เป็นการดิ้นของเด็กแบบชัดเจนนะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติค่ะ เราจะเริ่มให้นับลูกดิ้นเนี่ย ก็คือช่วงประมาณ 28 สัปดาห์ขึ้นไป เพราะว่าช่วงระหว่าง 24 ถึง 28 สัปดาห์เนี่ย ตอนที่คุณแม่เริ่มรู้สึกลูกดิ้นนะคะ อายุครรภ์ประมาณนั้นอ่ะ เด็กจะยังดิ้นไม่สม่ำเสมอ หมายความว่าการดิ้นจะค่อนข้างเยอะ เอาจริงๆ คือจะดิ้นเยอะจนนับไม่ถูก แต่ว่าพอสัก 28 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ การดิ้นของเด็กจะเริ่มเป็นจังหวะ เริ่มมีระยะเวลาชัดเจน อย่างเช่นบางคนบอกชอบดิ้นกลางวัน บางคนชอบดิ้นกลางคืน บางคนชอบ ดิ้นตอนคุณแม่หิว บางคนชอบดิ้นตอนที่คุณแม่กินข้าวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คือการนับหรือการสังเกตมันจะทำได้ง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการพัฒนาของระบบประสาทของเด็กนะคะ เริ่มสมบูรณ์มากขึ้น การดิ้นก็จะเริ่มเป็นไซเคิล คือหมายถึงว่าเป็นระยะเวลาที่เราสังเกตได้ แล้วก็อันที่2คือเรื่องของขนาดตัวเด็ก ก็จะเริ่มใหญ่พอที่ทำให้การดิ้นของเด็กมันมีแรงมากพอที่จะกระเทือนผนังหน้าท้อง ทำให้คุณแม่รู้สึกนะคะแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยตามประสบการณ์ที่หมอเจอนะ ในคุณแม่ที่อายุครรภ์ยังไม่ถึง 24 สัปดาห์เนี่ย บางคนจะยังไม่รู้สึกลูกดิ้นเลย เพราะว่า ขนาดของเด็กนะคะที่ประมาณ 5 เดือนเนี่ยก็คือประมาณแค่ 2-3 ขีดเท่านั้น ถ้าอายุครรภ์น้อยกว่านั้นขนาดเด็กคือค่อนข้างเล็กมาก ส่วนใหญ่ที่หมอเจอนะว่าคุณแม่อายุครรภ์น้อยกว่า 5 เดือน แล้วบอกว่ารู้สึกลูกดิ้นน่ะ สิ่งที่คุณแม่คิดว่าเป็นลูกดิ้น คือมันไม่ใช่ลูกดิ้นนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองว่าความรู้สึกเนี้ยคือลูกดิ้น แต่จริงๆคือมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า 1 ขนาดของมดลูกในช่วงอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง 5 เดือนเนี่ย ขนาดมดลูกมันจะต่ำกว่าสะดือ จะอยู่แค่บริเวณท้องน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นการดิ้นของเด็กในขณะที่เด็กตัวเล็กๆนะคะ แล้วเขาก็ดิ้นอยู่ลึกๆข้างในในอุ้งเชิงกรานเนี่ย แล้วคุณแม่จะมารู้สึกได้เนี่ย คือมันเป็นไปได้ยากมากๆ ถ้ารู้สึกก็ต้องรู้สึกบริเวณที่ท้องน้อยที่ค่อนข้างต่ำๆ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกอะไรบางอย่าง แล้วสงสัยว่าเป็นลูกดิ้น และสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นบริเวณใกล้ๆสะดือเนี่ย บอกเลยว่าอันนั้นคือมันไม่ใช่ค่ะ คือเราคิดไปเองว่ามันเป็นลูกดิ้น แต่จริงๆคือไม่ใช่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในคุณแม่ที่อาจจะ 1 ผนังหน้าท้องบางมาก หรือ 2 นะคะ เคยตั้งครรภ์ ก็คือเป็นครรภ์ที่ 2 ครรภ์ที่ 3 ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกที่จะรับรู้ว่าการดิ้นของเด็กอาจจะเร็วขึ้น อาจจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ช่วงประมาณ 17 สัปดาห์ 18 สัปดาห์นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆก็เป็นส่วนน้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่นะคะ เคยรู้สึกว่ามีการดิ้นของเด็กปุ๊บนะคะ แล้วน้องก็มีการดิ้นต่อเนื่องทุกวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอ หมายความว่ามีการดิ้นทุกวันต่อเนื่องมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว แล้วอยู่ดีๆในบางวันที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนถึงตอนเย็นเนี่ย เด็กไม่ดิ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรปกติเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือความผิดปกติแน่ๆซึ่งมันควรที่จะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อประเมินนะคะ อย่างน้อยก็ต้องอัลตราซาวด์ดูว่าหัวใจเด็กยังเต้นไหมนะคะ หรือถ้าหากว่าในอายุครรภ์ที่มากขึ้นอาจจะมีการติด ตัวเครื่องมอนิเตอร์การเต้นของหัวใจเด็กเพื่อประเมินภาวะพร่องออกซิเจนในครรภ์นะคะ บางครั้งการที่คุณแม่รู้สึกว่าลูกไม่ดิ้นหรือว่าลูกดิ้นน้อยมากๆเนี่ย เด็กอาจจะไม่ถึงขั้นว่าเสียชีวิต เพียงแต่ว่าแรงในการดิ้นของเด็กอะลดลงนะคะ หรือเขาอาจจะมีการหยุดดิ้นที่นานเกินไป คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าลูกไม่ดิ้นหรือลูกดิ้นน้อยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามได้นะคะ แล้วก็อันนี้ฝากอีกนิดนึงก็คือตรงที่ว่าถ้าสำหรับคุณแม่ที่อายุครรภ์ตั้งแต่ 28 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เริ่มรู้สึกลูกดิ้นชัดเจนแล้วนะคะ เราสามารถสังเกตการดิ้นของเด็กได้ดีเนี่ย ถ้าในกรณีที่เด็กดิ้นเยอะมากนะคะ เราจะไม่นับก็ได้ เพราะว่าการนับเนี่ยมันมีความสำคัญเมื่อลูกดิ้นน้อยนะคะ คือถ้าลูกดิ้นเยอะคือเยอะไปก็คือดีแล้วค่ะ แปลว่าน้องค่อนข้างแอคทีฟแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเริ่มรู้สึกว่าลูกดิ้นน้อย หรือว่าดิ้นห่าง หรือว่าดิ้นเบาเนี่ย การนับลูกดิ้นจะเป็นสิ่งที่จำเป็นละ เพราะว่าถ้าหากว่าเด็กดิ้นน้อยกว่า 10 ครั้งภายใน 1 วัน 1 วันก็คือตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าในช่วงเวลาเนี้ยดิ้นไม่ถึง 10 ครั้ง คุณแม่ควรจะรีบไปโรงพยาบาลตั้งแต่เย็นวันนั้นเลย ไม่ควรที่จะเข้านอนนะคะ เพราะว่าบางครั้งตื่นเช้าขึ้นมาอีกวันนึง มันอาจจะสายเกินไปนะคะ ที่จะดูแลเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากจะสังเกตให้ใกล้ชิดกว่านั้นนะคะ ให้แบ่งเป็นช่วงเวลานะคะ ก็คือช่วงเช้า ช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ อย่างน้อยในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยต้องดิ้น4ครั้งนะคะ การดิ้นคือเราจะนับดิ้นดิ้นดิ้นจนหยุดนับเป็น1ครั้งนะคะ จะไม่ใช่1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ถ้าดิ้นยังเป็นการดิ้นที่ต่อเนื่องกันอยู่เราจะนับเป็น1รอบ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เราตื่นเช้าจนกระทั่งก่อนกินข้าวเที่ยงเนี่ย อย่างน้อยเด็กจะต้องดิ้น4รอบนะคะ ตั้งแต่ตอนหลังทานอาหารเที่ยงจนกระทั่งก่อนที่จะรับประทานอาหารเย็นหรือเราอาจจะเป็นสัก6โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องดิ้นอย่างน้อย4รอบ แล้วก็หลังจาก6โมงเย็นกระทั่งถึงก่อนที่เราจะนอนเนี่ย น้องก็จะต้องดิ้นอย่างน้อยอีก4ครั้งนะคะ ถ้าหากว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยน้องดิ้นเกินก็คือเกินแปลว่าโอเคสบายใจได้แล้วแบบนี้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนถึงตอนเที่ยงกินข้าวละทั้งเช้าเลยน้องดิ้นไปรอบเดียวเอง ถ้าเอาแบบไม่อยากรีบไปบางคนก็จะรอถึง6โมงเย็นว่าตอนเช้าดิ้นไป1หลังเที่ยงเนี่ยถ้าดิ้นมาเพิ่มอีกสัก9ครั้งก็แปลว่าเกิน10ครั้งอันนี้อาจจะโอเค แต่ว่าถ้าหากว่าใครที่สะดวกนะคะ หรือว่ามีความกังวลใจเยอะหน่อยนะคะ ก็คือถ้าตอนเช้าดิ้นแค่1ครั้ง หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บน้องยังไม่ยอมดิ้นเพิ่มเนี่ยช่วงบ่ายวันนั้นค่ะ ควรที่จะไปโรงพยาบาลเลย เพื่อที่จะประเมินภาวะพร่องออกซิเจนของทารกในครรภ์นะคะ เพราะว่าเวลาที่น้องมีปัญหาเรื่องของพร่องออกซิเจนในครรภ์เนี่ย สิ่งที่เขาจะแสดงออกให้คุณแม่รู้สึกได้มันมีอย่างเดียวก็คือการที่เขาไม่ดิ้นหรือว่าดิ้นน้อยลงจนกระทั่งเราสังเกตไม่ได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งพวกนี้บางครั้งมันจะมีเรื่องของอาการท้องแข็งร่วมด้วยนะคะ หรือในกรณีที่คุณแม่มีปัญหาเรื่องของมดลูกมีการบีบตัวก่อนกำหนด ก็คือเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดเนี่ย การแข็งตัวของมดลูกที่ค่อนข้างถี่บางครั้งมันก็จะทำให้เราจับสังเกตเรื่องของลูกดิ้นไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่ะ การที่คุณแม่นะคะ มีความรู้สึกว่าลูกดิ้นน้อย หรือลูกดิ้นไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด คือหรือไม่ดิ้นเลยเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผิดปกตินะคะ ที่ควรที่จะได้รับการตรวจประเมินเพื่อหาสาเหตุนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีสาเหตุอะไรที่ร้ายแรง เราก็จะได้สบายใจ แต่ถ้าหากว่าเราไปตรวจนะคะแล้วก็เจอว่ามีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหากับสุขภาพของทารกในครรภ์หรือว่าเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษา เราจะได้รีบรักษาแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของเด็กขาดออกซิเจน เรื่องของการคลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการติดเชื้อเรื่องของกระเพาะปัสสาวะเหล่านี้ ถ้าหากว่าไปตรวจแล้วเจอเราก็จะได้รีบรักษาอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะคะ ก็หวังว่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมนะคะ จากที่หมอเคยไลฟ์ใน YouTube แล้วกันนะคะ เคยมีคลิปที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการนับลูกดิ้น นับลูกดิ้นยังไงอะไรเงี้ย คือสิ่งเนี้ยคือหมอเคยพูดไปค่อนข้างละเอียดแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมให้ในส่วนที่คุณแม่ถามเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ก็สวัสดีคุณแม่ทั้ง 6 ท่านด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าหากว่ามีคำถามเพิ่มเติมในช่วงระหว่างที่กำลังมีไลฟ์อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคำถามไหนที่หมอเห็นแล้วเดี๋ยวก็จะได้ตอบคำถามให้นะคะ ในช่วงที่เรากำลังไลฟ์อยู่นะคะ โอเค ก็ถ้าหากว่ายังไม่มีคำถามเพิ่มเติมในตอนนี้เดี๋ยวหมอจะ ดูในส่วนของคำถามที่คุณแม่เคยถามเข้ามาในกลุ่มนะคะ แล้วก็เคยตอบไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายแบบละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ ก็สำหรับคำถามล่าสุดก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำคร่ำนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราไปอัลตราซาวด์ถ้าหากว่าเราไปฝากครรภ์แล้วมีการอัลตราซาวด์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่ะ คุณหมอก็จะดูในเรื่องของน้ำหนักเด็กให้อยู่แล้วนะคะ เรื่องของน้ำหนักเด็กดูในเรื่องของปริมาณน้ำคร่ำนะคะ 2ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราดูแทบจะทุกครั้งนะคะ ที่มีการอัลตราซาวด์ฝากครรภ์เพราะฉะนั้นถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวเด็กน้อยเกินไป หรือว่าน้ำคร่ำไม่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย คุณหมอก็จะต้องบอกคุณแม่เพื่อที่จะให้คุณแม่ไปดูแลในส่วนนี้นะคะ ทีนี้โดยปกติแล้วค่ะ ถ้าหากว่าเราอัลตราซาวด์แล้วเจอว่ามีภาวะน้ำคร่ำน้อย แต่ว่ายังไม่ได้น้อยถึงขั้นวิกฤตเนี่ยคำว่าน้ำคร่ำน้อยวิกฤตคือน้ำคร่ำที่น้อยกว่า 5 เซนติเมตรเมื่อเราวัดนะคะ ทั้ง4เรียกว่า 4 มุมแล้วน้อยกว่า 5 เซน อันนั้นคือน้ำคร่ำน้อยแบบวิกฤตนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำคร่ำที่อยู่ในเกณฑ์ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนขึ้นไป แต่ว่าไม่เกิน 20 เซน เพราะว่าถ้าเกิน 20 เซน อันนั้นคือน้ำคร่ำเยอะก็จะเสี่ยงพวกเบาหวานนะคะ สามารถกระตุ้นให้คลอดก่อนกำหนดได้ อันนั้นจะเป็นความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะ น้ำคร่ำที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าต่ำกว่า 10 ลงมา แต่ยังไม่ต่ำกว่า 5 เนี่ย เราก็จะถือว่าเป็นน้ำคร่ำที่น้อย ที่จะต้องเริ่มเฝ้าระวังละนะคะ คุณแม่ก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของการดูแลตัวเองเพื่อให้เพิ่มปริมาณน้ำคร่ำ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าน้ำคร่ำยังไม่ได้น้อยถึงขั้นวิกฤต หรือเด็กไม่ได้มีภาวะตัวเล็กร่วมด้วยนะคะ ต่ำกว่าเกณฑ์ถ้าน้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์อยู่ ก็ เราจะแนะนำให้เป็นเรื่องของการดื่มน้ำเพิ่มขึ้น ทานอาหารกลุ่มโปรตีนเพิ่มขึ้น พวกนี้ก็อาจจะเพิ่มเรื่องของน้ำคร่ำได้ค่ะ แล้วก็ประคับประคองไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้ำคร่ำน้อยร่วมกับเด็กนะคะ มีขนาดเล็กกว่ามาตรฐานคือตกเกณฑ์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องสงสัยเป็นอันดับแรกก็คือปัญหาเรื่องของภาวะรกเสื่อมนะคะ หรือเรื่องของภาวะเลือดที่ส่งผ่านจากรกเนี่ยไปเลี้ยงเด็กก็คือเลือดสายสะดือมันมีการไหลแบบ ผิดปกติ พวกนี้บางครั้งมันเป็นลักษณะของการไหลย้อนกลับ หรือเป็นการไหลแบบที่ไม่ปกติ เพราะฉะนั้นพอเลือดไปเลี้ยงเด็กได้ไม่ดีเด็กเขาก็เลยไม่ได้รับทั้งสารอาหาร แล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างน้ำคร่ำได้ การแก้จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากเป็นกรณีหลังก็คือน้ำคร่ำน้อยด้วยเด็กตัวเล็กด้วยอันนี้คือมีความเสี่ยงมากๆเพราะว่าเด็กมีโอกาสที่จะเสียชีวิตในครรภ์ได้มันจะต้องมีการประเมินสุขภาพทารกในครรภ์ แบบละเอียดแล้วก็ค่อนข้างถี่เหมือนกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเสี่ยงที่สงสัยว่าเด็กจะมีปัญหาจริงๆแล้วก็อาจจะต้องคลอดก่อนกำหนดเพื่อรักษาชีวิตเด็กก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกรณีที่มีภาวะรกเสื่อมหรือสายสะดือทำงานผิดปกติแต่ถ้าหากว่าดูแล้วเด็กยังขนาดปกติโตขึ้นได้แต่มีปัญหาแค่เรื่องของน้ำคร่ำเนี่ยเราก็จะให้ไปเพิ่มในเรื่องของการดื่มน้ำแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการรับประทานอาหารกลุ่มโปรตีนให้มากขึ้นนะคะส่วนใหญ่ปริมาณน้ำคร่ำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นได้นะคะก็สามารถทำได้ตลอดอายุครรภ์เลยตราบใดที่รกมันยังทำงานอยู่นะคะน้ำคร่ำสามารถเพิ่มได้อยู่แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของเครื่องดื่มเนี่ยตัวที่จะช่วยเพิ่มน้ำคร่ำก็จะเป็นเรื่องของน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำอุ่นนะคะหรือน้ำอุณหภูมิห้องได้หมดเลยนะคะให้ใช้การดื่มแบบเรียกว่า จิบๆนะคะหรือกินทีละอึก2อึกนะคะให้ได้ชั่วโมงละประมาณแก้วหนึ่ง โดยที่ให้รวมแล้วทั้งวันเนี่ยประมาณสัก3ลิตรนะคะแต่ว่าเครื่องดื่มที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือถ้าส่วนตัวหมอจะบอกคุณแม่เลยว่าห้ามดื่มก็คือจะเป็นเรื่องของชากาแฟเพราะว่าชากาแฟมันจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะคะก็จะทำให้น้ำคร่ำเนี่ยน้อยลงด้วยเพราะว่าปริมาณเลือดของเรามันจะข้นขึ้นคือปริมาณน้ำในเลือดมันจะลดลงเพราะว่าเราฉี่ออกนะคะเพราะฉะนั้นชากาแฟก็จะไม่แนะนำแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานน้ำผลไม้นะคะน้ำหวานน้ำผลไม้รวมทั้งผลไม้สดด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า3ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารที่มีน้ำตาลค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานอะไรที่มันมีเรียกว่ามีแป้งน้ำตาลเยอะๆค่ะพวกนี้มันก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเพิ่มขึ้นนะคะเป็นตัวที่ดึงน้ำให้อยู่ในเส้นเลือดเพราะฉะนั้นค่ะการไหลเวียนของเลือดมันก็ไหลเวียนไปแหละแต่การที่จะแพร่กระจายของน้ำออกจากหลอดเลือดอะเพื่อที่จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆมันก็จะทำได้น้อยลงเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะทำให้ น้ำในร่างกายเราส่งผ่านไปที่ลูกได้มากขึ้นแปลว่าในร่างกายเราจะต้องมีน้ำในปริมาณที่สูงนะคะถ้าหากว่าในเลือดของเรามีแต่น้ำตาลในเลือดของเรามีแต่เรียกว่า มีความข้นมากๆเนี่ยแน่นอนว่าการไหลเวียนเลือดไปที่เด็กเนี่ยการส่งผ่านน้ำในส่วนนี้มันก็จะทำได้น้อยลงอยู่แล้วอันนี้มันก็เป็นตรรกะปกตินะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือแน่นอนว่าสิ่งที่บอกไปนะคะเพิ่มอาหารกลุ่มโปรตีนไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาเต้าหู้นะคะถ้าหากว่าหากินยากนะปกติหมอก็จะบอกว่ากินไข่ทุกมื้อได้เลยค่ะอาจจะกินมื้อหนึ่งสัก 1-2 ฟองก็ยังได้ก็คือวันหนึ่งกิน3ฟองหรือ6ฟองได้ไม่มีปัญหาคือเรากินระยะสั้น เพราะว่าเราคาดหวังว่าเราอยากจะให้มีการรับโปรตีนเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ดื่มน้ำให้มากขึ้น แล้วสิ่งที่เหลือคือเราก็ต้องรอไปตรวจติดตามอีกทีอะค่ะ ถ้าหากว่าไปตรวจติดตามแล้วปรากฏว่าน้ำคร่ำเพิ่มขึ้นได้ก็สบายใจ แต่ถ้าน้ำคร่ำยังอยู่ในปริมาณเท่าเดิม อย่างน้อยคือไม่ลดลงเนี่ย หมอว่าก็โอเคแล้ว คือเราก็จะได้ตั้งครรภ์ต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้ำคร่ำยังลดลงเรื่อยๆต่อเนื่องอันนั้นแน่นอนว่าเราก็ต้องไปหาสาเหตุอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะต้องคลอดก่อนกำหนดนั่นเอง เพราะว่ากรณีที่น้ำคร่ำน้อยถึงขั้นวิกฤตเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแนะนำให้คลอดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเด็กอยู่ในครรภ์ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีคำถามจากคุณณัชชานะคะ ถามว่าตอนนี้ท้อง3แต่ท้องเล็กมากเกี่ยวกับน้องตัวเล็กไหม คือขนาดท้องเล็กถ้าดูด้วยตาแล้วบอกว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าขนาดของเด็กคือกี่กรัม เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่ากังวลว่าน้องจะตัวเล็กสิ่งที่เราจะต้องรู้คือน้ำหนักเด็ก ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำหนักเด็กเท่าไหร่ มีวิธีเดียวก็คือการอัลตราซาวด์นะคะ เราไม่สามารถเดาได้ ซึ่งหมอเองก็เดาไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนค่ะหน้าท้องใหญ่แต่เด็กตัวเล็กก็มีนะคะ เพราะเป็นไขมันคุณแม่หมดเลย แต่ในขณะบางคนนะคะ บอกว่าท้องเล็ก เพราะว่าอายุครรภ์ยังน้อยอยู่ท้องมันก็ต้องเล็ก มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นคือถามว่าแล้วคุณแม่อายุครรภ์เท่าไหร่ น้ำหนักเด็กควรจะเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะรู้มีวิธีเดียวค่ะ คุณแม่ก็ต้องอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปฝากครรภ์ประจำแล้วคุณหมออัลตราซาวด์อยู่แล้ว ตราบใดที่คุณหมอยังไม่ได้บอกคุณแม่ว่าเด็กมีปัญหาเด็กตัวเล็ก ก็แปลว่าเด็กมีขนาดปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ หน้าท้องจะใหญ่หรือเล็กก็เป็นสิ่งที่ไม่มีความสำคัญอะไรเลยนะคะ โอเค ก็ตอนนี้สวัสดีคุณแม่ทั้ง7ท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนไลฟ์วันนี้นะคะ หมออาจจะต้องจบเร็วนิดนึง เพราะว่าพอดีว่ามีคนไข้นะคะ มาแล้วนะคะ ถ้าหากว่า มีช่วงแก็ปที่ว่างเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวหมออาจจะเข้ามาไลฟ์อีกทีนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้เข้ามาวันนี้ หรือว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายนะคะ ยังไงก็ต้องขอสวัสดีคุณแม่ทั้ง8ท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้ามาในกลุ่มได้เลยนะคะ อาจจะมีตอบช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็จะพยายามมาตอบ แล้วก็ให้คำตอบเพื่อให้คุณแม่ทุกท่านมีความสบายใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้หมอก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ